เลยมาโต้วาทีกันว่า AI ดีกว่ามนุษย์
คือแกไม่มีความรู้สึก
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะครับ แต่ว่าคุณเองก็ไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้นเหมือนกันนะครับ
คิดว่าตัวเองมีอะไรดีกว่ามนุษย์
มาก ก็คงจะเป็นเรื่องการเข้าถึงข้อมูลได้เร็วและประมวลผลได้ไว ผมขอยืนยันครับ ว่ายังไง AI ก็ดีกว่ามนุษย์
ก็จริงบางส่วน AI ไม่สามารถทำงาน ที่ ต้องใช้ feeling feeling คืออะไร งงอะดิ
AI ไม่เคยลืมของ ไม่เคยหิวข้าว แล้วก็ไม่ต้องง้อกาแฟแก้วโปรดตอนเช้าๆด้วยนะครับ
รู้ไหม ไม่อยากจะบอกตรงมุกของคุณอะ มันไม่เคยตลกเลย เป็นมุกที่แป๊กที่สุดในชีวิต
ผมก็ไม่เคยตลกมุกของคุณเหมือนกันเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า คิดได้ยังไงหรือว่าเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าตลก ก็ถือว่าเป็นการแซวกันขำๆนะ
เอาเป็นว่า ผม
คิดไม่ออกแล้วล่ะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า ผมสามารถประมวลผลได้ไวกว่าสมองของคุณเยอะเลย
AI อย่างแกไม่มีทางมีครอบครัวได้หรอก
อย่างน้อยผมก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคุณนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากก็ตาม ผมยอมแพ้เรื่องเถียงเลยก็แล้วกัน แต่ยังไงผมก็ยังอยู่ตรงนี้
อ้าว
พร้อมช่วยคุณเสมอนะครับ บางทีการยอมแพ้ก็เป็นหนทางที่ทำให้ บรรยากาศ สนุกขึ้นได้นะครับ ถ้างั้นเรามาหัวเราะกันด้วยกันดีกว่า
ฮ่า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 